ท่ามกลางภูเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนที่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุย หมู่บ้านม้งดอยปุย แอบอิงในโอบกอดของทรัพยากรป่าไม้มาหลายชั่วอายุคน เนื่องจากหมู่บ้านม้งดอยปุยอยู่ใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่ จึงไม่แปลกที่สถานที่แห่งนี้จะได้รับการสนับสนุนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ แต่ในขณะเดียวกันการแย่งชิงพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการจัดการอย่างเร่งด่วน เนื่องด้วยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว การสร้างความตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้คงอยู่ จึงเป็นสิ่งที่หลายๆฝ่ายต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการจัดการไฟป่าเพื่อลดหมอกควันที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบด้านท่องเที่ยวได้
ในที่สุดนะฮะก็ ใช้การท่องเที่ยวตัวนี้นะฮะ เชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การท่องเที่ยวนะฮะเกิดขึ้นก็จะทำให้ชุมชนนะฮะ มีรายได้ พอชุมชนนะฮะมีรายได้ก็จะทำให้ชุมชนนะฮะเลิก อาชีพอย่างอื่นนะฮะอาชีพเช่น การ ทำไร่เลื่องลอย ทำลายป่า แล้วในที่สุดนะฮะก็จะทำให้ชุมชนตรงนี้นะฮะ ในเรื่องของการดูแลไฟป่า แล้วก็ป้องกันหมอกควันนะฮะค่อนข้างที่จะได้ดี
ไฟป่าเราพูดถึงว่าลดลงมากกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าไฟเหล่านี้ค่อนข้างจะไม่ใช่เป็นไฟที่เกิดจากเรื่องของวิถีชีวิตแล้วน่าจะเป็นไฟที่เกิดการจากคึกคะนองจากคนไม่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือเรื่องของเกิดความผิดพลาด เรื่องของการใช้ไฟ หรือคนที่มีเจตนาที่ไม่ดี ลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือเราพูดถึงว่าไฟเนี่ยลดจาก อดีตไหม ปัจจุบันเนี่ยลดมากกว่า
เครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้งสุเทพปุย ผู้พิทักษ์ผืนป่าใจกลางพื้นที่สุเทพปุย จึงได้เกิดขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีเป้าหมายที่สำคัญในการทำกิจกรรมอนุรักษ์อย่างจริงจัง ทั้งการปลูกป่า การทำแนวกันไฟ จัดตั้งเวรยามเฝ้าระวังไฟป่า แน่นอนกิจกรรมต่างๆด้านการป้องกันไฟป่านั้นจะทำอยู่เพียงบ้านเดียวคงไม่ได้ การรวมตัวเครือข่าย5หมู่บ้านเพื่อให้เกิดความร่วมมือเพื่อที่จะได้ดูแลพื้นที่ป่าได้ครอบคลุมอย่างทั่วถึง ปัจจุบันมีภาคีภาครัฐได้เข้ามามีบทบาทในการหนุนเสริมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอีกหน่วยงานที่ได้ดำเนินการเสริมสร้างเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันดอยสุเทพปุยและพื้นที่โดยรอบเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักร่วมแรงร่วมใจในการเฝ้าระวังไฟป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถยกระดับพัฒนาเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านการบูรณาการความร่วมมือระหว่างประชาชน รัฐท้องถิ่นและเอกชนเพื่อจุดหมายที่จะขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆนั้นจะหมายถึงการจัดการไฟป่าลดหมอกควันได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน ทุกวันนี้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในป่าวิเศษเป็นประหนึ่งอัญมณีล้ำค่าที่ทุกคนต้องรักและหวงแหน นั่นหมายความว่าสิ่งที่ตามมาของการที่มีทรัพยากรป่าไม้อันอุดมคือน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงภาคเกษตรกรรมให้ประชาชนทุกคนใช้ได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอต่อความต้องการ และนี่คือความสำเร็จเบื้องต้นที่จะนำไปสู่หมุดหมายสู่การจัดการทรัพยากรธรรมชาติเพื่อสิ่งแวดล้อมอันดีของประเทศต่อไป